ท่วงไหมให้ลูกสาวท่วงไหมั
สวัสดีคร บ สวัสดีพี่น้องครับผม
ลูกสาวทวงหยังมาหัน
ท่วงหยัง
ลูกสาวทวงหยัง
แต่ท่วงว่าอันมีไส้สุคนอยู่ตีอัน
มี
แอน
อือพ่อเข็มกับไส้พ่อต้นกับไส้พ่อว่อกับไส้
เออ ใส่ ใส่
พ่อบอกกัน
อืมไส้ไส้ไส้
คนที่เก่าเดี๋ยวบัด
เออ
เอา
เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเฮ็ดอิหยังมัน
ใส่
สามสองหนึ่งไส้ไส้ไส้
ใส่ใส่ใส่
โยโยโยใช่ใช่ใช่โยโยโยเอาเอียกเอาเอียกไปเห็นเอวหันเอาไหม
อีกบาทหนึงเด้ใส่
ต้อง
ใช่ใช่ใช่
ใส่ใส่
เอา
โยโยโยโอ้ถ่ายดีๆปากลูกถ่ายก็ได้
โยโยโย อ่ะอ่ะได้เยอะคนเดียว
ออกตอนนั้นบ่ได้วะ
เออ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 
ได้ได้บ่ได้ได้แล้วได้แล้ว
สละไอเจนมันธรรมดา
แต่ผมสลาย
เออไม่สละไอก็ได้
สลาย
สามสองหนึ่งใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่โยโยโยใช่ใช่ใช่โยโยโยใช่ใช่ใช่
ไป
โยโยโยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยเนาะ
โยมาตั้งพี่
จากมันไป
โยมาตั้งพี่
โอ้
เดี๋ยวโยขึ้นหนาวเด้
เออ
เอ้ย
อยากจะโดนโยคืน ตอนกลางคืนพี่นี้อยากโดนน้องโย ให้น้องขึ้นโยละให้น้องขึ้นโยโยได้ทุกคืน เอามันแมนอยู่ติเนื้อเพลงนี่อยู่ติเอาของเฮาคือหอยหลาย
เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้น
ว่าคืออันนี้
ครับ
จวดแล้วนะครับ
บ่ใหญ่จังไหนมีแต่แนวใหญ่ๆ
บุบปับบุบปับบุบปับแต่ว่า
ที่แรกว่าสิสั่งน้อยๆพอดีว่าอัน อันบอดโจเพิ่นมา
อะไร
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ก็เลยสั่งอันใหญ่ถึงตัวเออ
เออแต่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เนาะ
เอออันหน่อยบ่ได้เด้อุ้ยคืองามแท้
เอ้ยคือแต่เอ้ยใส่แล้วเป็นยังไงตั้งเสียวเอ้ยสินะ
จดหมายใครมีสามโซ่ส่งน้องมาเป็นประจำเมื่อมอง
คืออยู่ตลาดคืออยู่เอาแบบนี้แค่มันยังขึ้นมหากำลังเพื่อน
ก่อมันก่อมันก่อเพชรมันก่อเพชรหัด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 
ผู้ใดใส่กับอัน
ลอง
ยิ่งก่อยยิ่งก่อยเนาะ
ลองใส่บางทีลองใส่ต้นนิมนต์ใส่
ผู้ใดใส่ก็ยิ่งก่อยยิ่งก่อยเนาะ
ลองใส่ต้นนิมนต์ใส่เบิ่งว่าเด้อ
โอ้ยมันซ้ำมันสิมาสิเป็นเนาะ
บรรยากาศนะครับ ผมวันนี้น้องปอมแปมนะคร
คัรับ
บ
เห็นบ่
สวัสดีตระกูลไซครับผมคุณอาอ้ายเบิ้งเพิ่นเล่นหยังกันเอา
แสดงว่าเจ้าของ
ใส่หาง
แสดงว่าเจ้าของหางนี่ที่ใส่บ่ค่อยดีปานใดน่าจะเป็นคนอ้วนๆกลมๆจักหน่อยเออ
เพิ่นพากันใส่อันนี้ เพิ่นพากันใส่อันหางบ่ได้แท่นเดียวผู้เจ้าของหางบ่นี่
หน้า ค่อยนิสัยดีปานใดดอก
ผู้ผู้ใดผู้ ผู้ใดเป็นเจ้าของหาง โอ้บัดนี้
พี่เขียนบอกว่าเจ้าของหางนี่อ้วนๆกลมๆ
แม่น
ใส่เข้าไปแล้วก็อ้วนขึ้นเลย
ผู้อ้วนๆกลมๆเตี้ยๆบ่
เจ้าของหางสิบ่ค่อยดีปานใดน่ะเห็นบ่ใส่
ใส่
ไม่ได้ทางนี้ใส่หรอก
เข้าไปแล้วเห็นบ่น่ะน่ะเห็นบ่น่ะน่ะเห็นบ่เออน่ะเห็นบ่
เบาหวานเด้อ
มันเป็นมันเป็นน้ำมันมันเป็นหางหนูเตะ
มัน มัน มันมันเป็นน้ำหางมันเป็นน้ำหางอีหลี
หางซ้ำนี่เจ้าของหางสิชั่วซ้ำไหนขึ้นเบิ่ง
เสือทำไม
บ่แม่นคนดีปานใดดอกเจ้าของหาง
น้องไดมอนด์นะครับผม เตรียมความพร้อม
ครับ
มอน เอาใส่ไดมอนด์ดู เอาไดมอนด์ใส่ดูสิเป็นเครื่องมูป่ะ
ต้องต้องเลื้อยด้วยแต่แล้วต้องเลื้อยด้วย
ฮะ
ต้องมีแอวเรื่อยลงจังเลย
สิวะ
เอวว่าไปเด้อไปตาทา ไปตาทาเอวว่าไป
แอลว่าไปไอ้ฮันนี่มาแล้ว
ไอพอดีดูไอพอดีใส่ด้วย
โอ้มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
โอ้ มาแล้ว
เอาข่อยมาละทีเท่านี้
มันไผเป็นข่อยบัดนี้
เอาข่อยขึ้นมาบัดเอา
เอา
เอาใส่ลงมึงดู
มาจากไหนเนาะ เอากันโยนสีเขียวน่ะนะ
สีเขียวอยู่ใส่ด้วยนี่
ฮะ
ลงละตีเอาสนะกะซ้ำนี่สันตัวพี่น้องนี่ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่เออพอเราแค่แลนี่แหละก็สิบ่มีหยังหลายต่อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ก็สิซ้ำนี่สันตัว
เตรียมความพร้อมนะครับพี่
กับฝากพี่น้องกดแชร์
อย่าไปหาจับแล้วเขา
สุสายใย
ให้กดติดตามหมู่เฮาแน่สันตัว
สิว่าโรคจิต จับยังล่ะ
พี่วัดศิวดล
กับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง
เฉย
อ่ามันบ่เป็นตะเบิ่งกะเบิ่ง
พร้อมยังครับนี่พร้อมแล้วบ่
ครับ
บ่ได้ใส่สุเพชรบ่
หมองไหนบ่มีสาระกะจัง บ่ใส่เตยล่าพุ่นล่ะ หมองไหนบ่มีสาระกะเลื่อนผ่านติ๊กเขามาได้คอมเมนต์เขามาได้
ใส่เตล่า โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับคือบ่แต่งตัว
ฮะไม่ได้ขึ้นเนาะ
เอามาถึกได้มาแล้วก็แต่งรถแล้วเนาะ
โอ้ยบอดอกสวัสดีพี่ใหม่ครับ
คนนานี่ละมันยังเขียวดีมันเขียวขึ้นยำได้ไปนี่ได้ไปนี่
เออ
ตำคือตำคือเป็นแปลกๆแม่ลูกมือเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ตับรองเท้ากับหาง
มันดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ไหมมือนี้ไหมไอ้ว่า
ถ้ามันหนาเลี้ยงเลี้ยงๆแปลกๆด้วยเนี่ย
บ่ คือคือคือเอาเสียบ่ครับ
คืออาเจียมาจัด
สวัสดีสวัสดีกล้องเพื่อนเนี่ยนี่
อุ้ยมาจัดดี
สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาแล้วเหรอบ่
สองร้อยวันนี้เขายืน
เอาแล้วเหรอบ่นี่
แล้วแล้ว
เอา
ลงก่อนหมู่กัน
เอา
ตันตันโทษจับมาแม่ไอ้เบิ่งก่อนว่าไอ้ร้องเพลงหยัง
เอาเฮาหูอยู่เฮาสิบอกดอก
หาเจ้าเจ้าตัวข่อยไหม
หัวอีหยังตัวร้องเพลงจดหมายสามซอง
เราเคย เราเคยตัวบ่
หมายตามต้องคือสิร้องเป็นฮะนี่
เอากับกุหลาบแดงแหม
มาเบิ่งมาเบิ่งอุ้ย
เออกุหลาบแดงแม่นอยู่แม่นอยู่
เบิ่งคำเนี่ย
เอา
จดหมายสามซองกุหลาบแดง
นั่นน่ะ
มหากรรมลำพื้น
มหากาลำเพิ่น
มีสิเกินวางไหนเนาะบัดบ่ได้เกินโดน
เศร้าสองแรงสอง
น้ำตาจ้าหน่อยแม่มันน้ำตาจ้าหน่อยพ่อบักเบ็นเอาได้ละปะ
สาว
แกนขึ้นฟังลำวรชัยต่อกันสองเพลง
สาวแหล่บ้านนา
สามเพลงนี่ตัวนี้
ไผ
นี่เข็มวรชัย
เสียงแค้นขึ้นฟังลำ
สี่เพลง
เสียแฟนเสียงแค้นไปนะเสียแฟนขึ้นฟังลำ
เสีย เสียแฟนคือเพิ่นเขียนเสียแฟนบ่
สองสามสี่ทำกันเลย
แม่มันนี่ใส่อีกวะ
แต่กับมอเตอร์ไซค์ห้างโต
เพลงช้าหนึ่ง
คนละสอง
เพลงสองเพลงมาเส้ห้างฮอตดี้ไดมอนด์ฮอตดี้ต้น
สรุปแล้วก็ตกผู้ละสองเพลง
ของเฮาเด้คนละคนละคนละเครื่องเพลงของเฮา
เพลงเครื่อง
ตกผู้ละสองเพลงคือกันละ
สองเพลงเครื่อง
แม่นบ่
ผู้ละเพลงครึ่ง
คนละเพลงเครื่องเด้ของเฮาเด้คนละเพลง
บ่
อันนี้พูดเราเพลงครึ่ง
ของเฮาเด้คนคนละเพลงคือ
ก็สองเพลงครึ่ง
ก็ร่วมกันก็เป็นผู้ละสองเพลงคือเก่าหั่นตัว มันมีสี่เพลงเด้
หน้าข่อยคือเป็นใช่ปะ
โอ้ยมื้อนี้คือจัดเต็มเลยว่ะสุเทีย
จัดเต็มอีหลีว่ะ
สุเทียคือแบบ
หน้าหวานจ้วยจ้วยอยู่
สุเทียเราบ่บ่บ่เข้าผับยามใดบ่ปากเราบ่มีสีแหม
เออ เอ้าจัดบ่กิ้งไหม
ก็สิว่า
ไปรอเขาเจ้าพิษกันเลย
ผู้หญิงจักคนเนาะ
ผู้ใดบิด
เอาแม่จัด block blocking หน่อยครับจัด blocking หน่อยครับ นักแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกสามอีกห้า
โอ้ยโดน
ไหนพระเอกเอาพระเอกรอที่สุดมาไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวเรามาจัด blocking ครับ
เอาไปพระเอกรอที่สุดไปตรงกลาง
ฮะ
พระเอกรอที่สุดไปตรงกลาง
แม่นบ่ อืม ผมแม่นเขาจะว่าผู้ใดอายุหลายก็มูอยู่กลางบ่
เฮาล่ำก่อนหมู่เด้
ผมก็ต้องอยู่กับไอ้เด้ออารัมคนละเขาเขาล่ำพร้อมกัน
เอาจันแม่ที่ว่าโดน
เอากำลังจัดกำลังจัดอีก
ตอนนี้เป็นไงแฟนแต่งตัววันนี้
เหลือผู้ใดอีก เอามีแค่นี้โอเค
ใกล้จะถึงเวลาขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อเออ
แล้วพอกินสองจังจัดไหม
อ๋อเออใช่ผู้หญิงฮะ
บอกว่าเขาจัดตอนไหนก็ได้ค่ะแต่ก็จะมีบอส
คือไล่ล้อมแต่ใจสาวๆนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เจ้าบอยบาเกมปอมแปม
เพราะว่า เออผู้หญิงอยู่ขอบไอ้ายเพราะว่าไอ้ายเป็นพ่อพญาเด้ก็สิมีผู้ชายทั้งข้างสองคน
บอช่วงแรกช่วงแรกเขาเรียกความกันทุกคนมันบอ
แม่น
ไอ้ไอ้ต้องเขาต้องออกมาข้างนอกเนี่ยสองคน
แม่นแม่น ว่าไม่แต่ว่าหมายถึงว่า
ร้องเพลงพร้อมกันลำเพื่อน
blocking มันอยู่อย่างนี้ไง
บอลปัจจุบันเตยล่าเตย
ขึ้นพร้อมกันหมดเลยครับ ผู้ชาย
จะรับกันชายหญิง
ออกพร้อมกันหมดเลยทีเดียวแล้วยังออกไปเป็นแถวหนากระดานออกไปเป็นแถวหนากระดานเลยเพราะว่าเขาจะปิดมัน
เอาเพิ่นเว้าเพิ่นร้องเพลงซาแล้วบ่นี่
ยัง
เพิ่นเพิ่นร้องหรือยัง
ยัง
รับความตาย
เพราะว่าเขาจะสิปิดมันเขาก็ยังออกไปเลยแล้วก็จับไปยืนตามแบบนี้ชายขอบขอบชายสองพี่เข็มยืนกลาง
นี่นะอย่างนี้นะ แบบนี้นะแบบนี้นะ
ตามนี้นะ ไดมอนด์ไดมอนด์พี่บอลหนูป๊าป๊าน้องปอมแปม
ช่องเสียรถแล้วก็ลองให้คอยเลย
แล้วก็
ออมแอม
เอาพอพญาไว้กลาง
บอ อันอันนั้นค่อยว่ากันไม่อีกทีนึงอันนี้คือตอนตอนเข้าตอนนี้ก่อนสาวเง่าเข้าสาวนี่ก่อน
อันนี้สาวย่านมาเนี่ย
แมนสาวเง่าเข้าสาวนี่สาวไตไล่ต้องมาว่ากันไหมเพราะว่าบอสกับน้องอุ๋งอิงไม่รู้จะจะจัดใหม่ไหมเพราะให้เพื่อนมาให้เพื่อนจัดเอง
เดี๋ยวเอาเอาฉากแรก
แมนเอาตอนนี้ก่อนเอาตอน
โอเคทั้งแล้วนั่นมาเนี่ย
เพลงสาปิดมัน
มันคือประกาศชื่อเขาเหรออ๋อ
เขาจะเปิดเพลงช้า
โอเคนะครับเอาลงเลยเห็นนะ
สังเกตเบื้องผ้าม่านไปไปเบิ้งผ้าม่านไปเข้าไปเบิ้งผ้าม่านไป
เจอกันใหม่นะครับ พี่น้องครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ